เสื้อกันหนาวพี่แป๊ดนะคะ ได้มาจากร้านมือสองนะคะ โอ้ กล้องล้ม อุ้ยตกใจหมดเลย ว่าตัวนี้เท่มากเลยนะแสงเดี๋ยวนะลำลองแป๊บหนึ่งนะ คาดอกใช่ไหม คาดเอวก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคนเซ็กซี่จะคาดให้ดูนะคะ
สตรอเบอรี่ไง
โอ้โห แสง เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะขอซื้ออีกแล้วร้อยนึงอีกแล้ว
<laughs> ป้าติโถเหมาะกับหน้าลำหลายแสงเอ้ย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้จะพา ไปเป็นผู้สาวขาเลาะกันนะคะ ไปติดตาม ดูนะคะว่าจะพาเลาะไปแถวไหนนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่ว่างค่ะเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ว่างนะคะ วันนี้ไปทำประโยชน์เพื่อ คนอื่นก่อนนะคะเรื่องของตัวเองไว้ทีหลังนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้นะคะ อากาศดีมีแสงแดด แต่ไม่อบอุ่นนะคะ โบกมือให้คนเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนบ้าน เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศ อากาศภายนอกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ วันเสาร์ที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ บรรยากาศดีๆที่สวีเดนแต่ไม่มีความอบอุ่นเลยนะคะ มาเป็นผู้สาวขาเลาะด้วยกันนะคะ ค่อยมาลุยบ้านขแมบุรีรัมย์อีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ
ร้านไทยเขาไม่มีแล้วได้ละกออยู่ อ้าวแล้วพอมาเมื่อไหร่อ่ะ
เรามาถึงเราก็กินเลยนะคะ
ไอ ไออะไรนะก็
พี่ทำอะไรน้ำยาขนมจีน
เออก็วันนั้นบอกว่าอยากได้เพราะวันนี้เขาเลยเอามาให้
มาติ้วใบกับขี่หรือว่ามาปาร์ตี้วะเนี่ย
เรื่องปกติ
โอ้ยได้มะละกอมานะคะ
เออได้ละกอมา
โอ้ยดูพี่ก็ไปซื้อมะกอมานะคะ เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบสี่โคน สามร้อยห้าสิบบาท
เก้าสิบสี่
อืมสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มะกอนะคะมะกอในต่างแดนค่ะลูกแค่นี้นะคะ
ดีแล้ว
สามร้อยห้าสิบบาทดีที่มีให้ซื้อกินนะคะ
ความอยาก
ความอยาก
ปีละครั้งสองครั้ง
โอ้โหดร้ายมากเลย
หลาย หลาย บ่อยครั้งพวกเรา
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่เสาวลักษณ์แล้วนะคะ
อ๋อจะกินไส้กรอกอยากกินค่ะไส้กรอกเยอรมันมันอร่อยไง
ก่อนที่จะแวะมาบ้านพี่เสาวลักษณ์ก็ไปร้านมือสองมานะคะ ร้าน second hand นะคะ
เป็นเราเป็ด
เดี๋ยวจะมารีวิวเสื้อผ้าพี่เป็ดกับของลูกสาวพี่เป็ดนะคะ ที่ได้มาจากร้านมือสองนะคะ สวยๆ เดี๋ยวจะดูนะคะโอ้ยพี่เป็ดค่ะ คนระยองใช่ไหม
คน คนทำคนทำคนระยองค่ะแต่แต่ไม่ค่อยระยำเท่าไหร่ค่ะ
คนระยองค่ะ <laughs> เนี่ยเสื้อนะคะ เสื้อน้องแสงลูกสาวพี่แป๊ดค่ะ จากมือจากร้านมือสองนะคะ
มือสองแต่ยี่ห้อดีนะคะเลือกเอาก็ได้ของด
ยี่ห้อดีนะคะ ของสต็อกโฮล์มีนี่หว่าพี่โอ้ยสวยมากเลยนะคะห้าสิบโคนเองนะคะ
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะห้าสิบห้าสามสิบห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะ ตัวนี้สวยมากอุ่นด้วยนะคะ ยี่ห้อดีด้วยนะคะ สวยน้องแสงค่ะ ตาถึงตาถึงค่ะ ราคาจริงก็พันกว่าโคนนะคะ ตัวนี้นะคะ <laughs> เราได้ของดีค่ะ แต่ถูกค่ะ คนพลัดถิ่นนะคะ หาอยู่หากินแดนไกลใช้ของมือสองได้ ประหยัดเงินค่ะ เก่าของเก่าของเก่าของเขาใหม่ของเราอย่างพี่เขาว่านะคะโอ้โหเสื้อตัวนี้อุ่นมากเลยนะคะ ขอซื้อต่อก็ไม่ให้ด้วยนะคะ
มีดเลยไม่ให้ให้มีดไป
เสื้อกันหนาวพี่แป๊ดนะคะ ได้มาจากร้านมือสองนะคะโอ้ <laughs> กล้องล้ม <laughs> อุ้ยตกใจหมดเลย เท่าไหร่นะพี่สี่สิบใช่ไหมให้ร้อยหนึ่งแกยังไม่เอาเลยนะคะ พี่น้องเพิ่นไม่เอานะคะ มีตัวเดียวนะคะ เขาได้ของดีเขาก็ไม่ให้เราซื้อต่อนะคะ ขนาดให้กำไร <laughs> หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ให้เราต่อเลยนะคะ ใส่ไซส์เดียวกันนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะขโมยนะคะ ท่านผู้ชม
ซุปแต่ซุปเลย
<laughs> อย่าพึ่ง ตัวนี้ของน้องแสงนะคะ ยี่ห้อดีนะคะ มาจากอเมริกา เดี๋ยวขอแกะดูยี่ห้อหน่อยนะน้องแสงนะ ว่าเขาเขียนว่ายี่ห้ออะไร อุ้ยอ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย Long Island นะคะ Long Island New ยู เอส เอ นะคะ โอ้ย แต่สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย สวยจริงๆค่ะ
เน้นเน้นชอบ
อุ่นมากเลยนะคะ ดูสิคะ แบบเสื้อตัวนี้ไฮโซมากเลยนะคะ โหใหม่เอี่ยมเขายังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เบอร์ เอ็ม สีบานเย็นชมพูบานเย็นสวยนะคะ เหมาะกับน้องแสงมากเลยค่ะ
รอแล้วออกมาเจอ
สวยค่ะ อุ่น โอ้โหใหม่เอี่ยมเลยนะคะ พิสูจน์กลิ่นแล้วค่ะว่าใหม่ เนี่ยค่ะ น้องแสงซื้อไปให้ลูกนะคะ ลูกน้องหมาอยู่บ้านนะคะ ดูสิคะ น้องแสงมีลูกลูกหมากี่ตัวนะ โอ้ยหลานมีมีหมาสองตัวนะคะ ดูซื้อของเล่นไปสองอันนะคะ เอาไปเป็นเพื่อนน้องหมานะคะ
ไม่ได้ ไม่มี
โอ้ยน่ารักค่ะ ชอบนะคะ ไปร้านมือสองก็จะชอบรื้อหาตุ๊กตามาไว้หน้ารถเหมือนกันนะคะ สีกรมตัวนี้ของใครของน้องแสงหรือของพี่แป๊ดเนี่ย ของคุณแม่นะคะอ๋อเราน่าจะเข้าใจนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็วัยประมาณนี้ใส่สีมืดๆทึบๆแบบนี้เออโอเค ตัวแรกนะคะ ก็มืดนะคะ ตัวที่สองก็มืดเหมือนเดิมนะคะ แต่ สีนี้เห็นแต่มืดมืดทึบๆไม่ใช่ของคุณแม่นะคะ ของน้องของน้องแสงนะคะ สไตล์วินเทจเนาะ หลานเขาชอบใส่เสื้อแบบนี้นะคะ เขาจะใส่แนว แนว บุกบุกลุยลุยนะคะ ไม่ชอบใส่สไตล์ของผู้หญิงหวานๆนะคะ แต่สวยนะคะเนี่ย ใส่หน้าร้อนนะคะ เสื้อสูทแขนสั้นนะคะ ทรงคล้ายเสื้อสูทอุ้ยตายแล้วหอมจังเลย
เดี๋ยวส่งมา
หอมจังเลยชิ้นนี้นะคะ สิบโคนนะคะ พี่เขาไปค้นเจอนะคะ เบบี้สตรุมโป
เอาของไอ้นี่ไอ้นี่แล้วน่ะเอคิวแล้วน่ะ
ถุงเท้าเล็กนะคะ คู่เล็ก โอ้โห พี่ก็ใช้เบอร์เดียวกันเลยนะคะเนี่ย เราขโมยใส่กระเป๋าเราดีกว่าค่ะ อย่าให้พี่เขารู้นะคะ ใส่เป๋าแล้วนะคะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายกระเป๋าหวานๆของน้องแสงอีกแล้ว โอ้โห นี่พี่น้อง พี่น้องจ๋าดูสิคะกระเป๋า หนูคาดเอวหรือคาดอะไร คาดเอวคาดอกใช่ไหมโอ้ยสวยเนาะกระเป๋าวัยรุ่นนะคะ นะไม่รู้เลยว่าใช้แบบไหนนะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ ข้างในใหม่เอี่ยมนะคะ ยี่สิบโคนเองนะคะ มีแต่ของใหม่ๆนะคะ ร้านมือสองที่สวีเดนนี่มีแต่ของใหม่ๆของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็จะแวะไปดูโต๊ะมาวางจักรเย็บผ้าแล้วจะมาจัด ออฟฟิศบนห้องใต้หลังคานะคะ แต่ว่า มีโต๊ะเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ก็ไม่สามารถถ่ายทำวิดีโอให้ดูได้นะคะ และ แต่มันไม่มีโต๊ะที่เหมาะสำหรับการวางจักรเย็บผ้านะคะ เพราะว่าที่เราชอบมันก็จะเตี้ยไปหน่อย บางตัวก็สูงไปหน่อยนะคะ เราต้องการความสูงที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร แล้วก็วางจักรกระเป๋าได้แล้วเย็บผ้าได้ได้พอดีนะคะ คือว่าตัวนี้เท่มากเลยนะแสงเดี๋ยวนะลำลองแป๊บนึงนะ โอ้โห แสง เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะขอซื้ออีกแล้วร้อยหนึ่งอีกแล้ว
<laughs> ป้าติโถเหมาะกับหน้าลำหลายแสงเอ้ย ซื้อมายี่สิบใช่ไหมเอาไปเลยสองร้อยอุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
เถ้าแก่บุรีรัมย์
เท่าแก่มาเองค่ะเท่าแก่ขแมบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวขอลองกระเป๋าหลานสาวก่อนนะคะ เราจะยักยอกแล้วนะคะทำไมเขาไปหาของดีได้ขนาดนี้นะคะ จะขึ้นไปแล้วแต่มัน มัน
ติดคิว
คิวคิวเป็นแถวเลย
ตอนนี้เขาให้ติดคิวอีกแล้วเหรอกี่คนล่ะ
ของเสื้อผ้าและของใช้กระเป๋าแบบนี้อยู่ชั้นสอง
ไม่รู้
ข้างล่างสามสิบ
นะคะ ชั้นสอง
เหรอ
ข้างบนสิบสี่
ร้าน second hand นะคะ
เออแต่ก่อนมันก็ให้เข้าอยู่แล้ว
ทีนี้เราไปเราก็มัวแต่ดูเฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์โต๊ะ
แล้วแม่ก็ไปอยู่กันอยู่ข้างบน
เออ
หาโต๊ะหาเตียง
ไปก่อนนะได้ได้เปรียบก็เข้าไปแล้ว
ไม่สามารถขึ้นไปในชั้นสองได้นะคะเพราะว่า
เหมือนที่บ้านเลยเนี่ยไม่
ช่วงโควิดเขาจะ
ก็เห็นที่บ้านแหละถึงได้ซื้อไง ก็บอกแม่บอกนะถามว่าให้ชม
ช่วงโควิดระบาดเขาก็จะจัดคิวให้คนขึ้นไปนะคะ
ไม่ฉันก็เห็นที่บ้านแต่ฉันชอบชมนี่อยู่แล้ว
ไม่เคยรับเลยตั้งแต่ซื้อมา
เดี๋ยวจะลองกระเป๋าหลานอีกแล้วนะคะ โอ้ยแสงเอ้ยอย่าเอาไปเลย ป๊าติโถแสงเบิ้ง
เหมาะกับเอวเลยอ่ะ
เอวคอดกิวพี่น้องเอ้ยเราจะยึดกระเป๋าหลานนะคะเดี๋ยวพูดเล่นนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ที่ใส่อยู่คุณแม่เขาก็บริจาคมานะคะ
เดี๋ยวจะไปหาให้อีก
เสื้อนะคะ
ใส่สวยอ่ะ เขาเขา ถ้าเอถ้าเอวเป็นเอว ได้ไอ้ไอ้
เสื้อตัวนี้ แม่น้องแสงบริจาคมานะคะโอ้ยพี่แป๊ดให้มาขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
อยู่ก็จะเรียน
แสงไม่มีอีกใบเหรอ
เห็นใบเดียว
แสงไม่มีเบีย
ต้องไปเรื่อยๆมัน
บอก หยอกหลานนะคะว่าจะเอาของเขาขโมยของเขานะคะสวยมากเลยนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคาดอกอีกใช่ไหมเดี๋ยวนาลำจะเป็นนางแบบให้นะคะ คาดอกแบบนี้ใช่ไหม แบบไหนซ้ายขวาเดี๋ยวต้องยืด
ข้างไหนก็ได้
แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ถนัด
ยืดก่อน เดี๋ยวเราต้องยืดก่อนนะคะหลานบอกว่าคาดอกคาดเอวเราจะเป็นนางแบบก่อนนะคะ ยืดอ้าวต่อไปก็เป็นการคาดอกป้าที่ถูก อกเป็นอกเอวเป็นเอวนมเป็นนมนะคะท่านผู้ชม พี่ดูสิสวยอ่ะ
โฆษณา โฆษณาตัวเอง
พี่หวาสวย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 
เออโอ้ยนี่
สวยอ่ะยี่สิบคนอ่ะ
เออ แต่ฉันไม่ให้มันเอาแต่มันไปรอแล้วแต่มัน
กระเป๋าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ
ชอบแต่งตัวผู้หญิง
แล้วหลานก็ไม่ยอมขายต่อให้ใครด้วยนะคะ
หุ่นดีไม่ชอบแต่งตัวผู้หญิงหรอกจริง
เราก็เลย
แต่ชอบซื้อกระโปรงพอมีโปรง
ต้อง ถอดเก็บคืนหลานไปนะคะ
ตอนเด็กแม่ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ชิ้นสุดท้ายค่ะ
แล้วก็ซื้อ ซื้อรองเท้าหุ้มข้อใส่กางเกง
เออ
ชิ้นสุดท้ายนะคะ
ยีน
ขา แค่เชิ้ตอ่ะ
เหรอเสื้อ
ติดกระดุม
ที่ใส
เสื้อ่ยืด เสื้อยืด
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แต่งแบบผู้ชายอ่ะ
เสื้อยืดกระชับตัว
พี่แป๊บไปเจอมานะคะ ทั้งเซตเนี่ยนะคะสามสิบโครนนะคะสวยมากเลยนะคะ เราเห็นเขาได้มาเราก็จะแย่งเขาเหมือนเดิมค่ะแต่เขาไม่ขายต่อนะคะ
แม่ก็มีโปรงไงส่งกลับแต่งตัวเป็นผู้ชายไปโรงเรียน
เออครู
นี่แหละค่ะของที่พี่แป๊ดได้มาจากร้านมือสองนะคะ
ครูโยนกระโปรงให้
เดี๋ยวจะไป รีวิวของที่เราได้มานะคะเพราะว่าชิ้นใหญ่นะคะ
เดี๋ยวจะทุบให้เดี๋ยวทุบให้
โต๊ะลิ้นชักสอง
เลย
สอง ตัว โต๊ะเล็กหนึ่งตัว ที่วางผลไม้สองอัน แล้วก็ที่นวดเท้า
ขึ้นมันไม่ต้องไม่ต้องอย่าเออ
หนึ่งอันนะคะที่นวดเท้านี้คือว่า เป็นของเล่นเด็กนะคะแต่จะเอามาดัดแปลงเป็นที่นวดเท้านะคะเดี๋ยวจะให้ชมนะคะกลับบ้านก่อนนะคะตอนนี้อยู่บ้านคนอื่นนะคะ ไม่สามารถยกมา รีวิวให้ชมได้นะคะ เดี๋ยวเก็บของเขาให้เขาแล้วค่ะ
เออเออเสียงให้หนักแน่นหน่อยเออ
<laughs> มีคนเชียร์มีคนเชียร์แสดงว่าจะดังในอนาคตนะคะจะเป็นยูทูบเบอร์คนแรกของหมู่บ้านนะคะ
อ่า แป๊ดแป๊ดหน่อยแป๊ดแป๊ด เอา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 
รอ
อะไรวะเอา
เป็นตัวของเรา
รอให้กลับ
เป็นตัวของเราเองอ่ะ
เออนี่แหละตัวตน
รอให้กลับ ไปอยู่บุรีรัมย์ก่อนนะคะคอยดูนะเราคนไกลบ้านนะคะ
ไปซื้อไว้ใส่ช่องแข็งแล้วทีนี้มันนิ่มอ่ะมันนึ่งอ่ะ
ใช้ได้หมดค่ะ เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ามือมือใหม่ใช้ได้หมดนะคะแต่เน้นเรื่องราคานะคะอย่าแพงแพงไม่เอานะคะเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวนี้
เราต้องเก็บเงินเก็บทองนะคะเพื่ออนาคตเพื่อคนทางบ้านนะคะ
เราไม่มีคนทางบ้านเราทำเพื่อตัวเอง
เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ
นี่หกสิบโคนใส่มาสามปีแล้วค่ะ
โอ้ยดูพี่เขา พี่เขามารีวิว
เก็บไว้ทำไม
เสื้อตัวนี้นะคะเดี๋ยว
จ้ะ ไปจะของเอง
โอ้ยพี่อุ้ยแม่จ๋าแตกไม่แตกนะคะขอโทษ
หกสิบโคหกสิบโคนใส่มาสามปีแล้วค่ะ
แต่วิ่งสวยมากเลยนะพี่เนาะ โอ้ยดูสิคะเสื้อกันหนาว
ดู
จำแขนของหนูยังซื้อมาใหม่ยังพังตรงนี้เลยนะหนูจะบอกให้ตอนหนูสั่งมา
นี่หกสิบโคนค่ะ
เอวเป็นเอวค่ะสวยมากเลยนะคะ
ใส่มาสามใส่มาสามปีแล้วค่ะ
อันนี้ก็มรดกเขาค่ะมรดกเขาค่ะเขายกให้นะคะ สวยขอบคุณค่ะ
เห็นน่ะ เห็นไหมเนี่ย
สวยเนาะ
อ่า
ใส่น้อยได้
พี่มันเข้าเอวเข้าตุดอุ่นอย่างดีเลยนะใส่สามปีแล้วค่ะพี่เขาว่านะคุณภาพดีนะคะเห็นได้มาจากร้าน second hand นะคะ อันนี้ว่าจะขโมยหลานนะคะอย่าอย่าบอกนะคะเดี๋ยวขโมยใส่หน้ารถไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวของที่เราซื้อได้เหมือนกันนะคะ
เมื่อวานคุยกับยายไทยอยู่ยายแป๊ะ
เนี่ยค่ะ เอาผิดที่นะคะ
ยายไทยก็จะมากินก่อนเก้าโมงกับเที่ยงเที่ยงอะไรนี่แหละ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวช่วยพี่เขาก่อนค่ะจะกินกับข้าวกันต่อนะคะ
เออ
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
จะได้งานแทนไปเลย
โอ้ยพี่มาวางไว้นี่ก็ได้
วันนี้
อืมข้าวโพดต้มก็มี ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนใช่ไหมพี่
อืม
ปลาแซลมอนค่ะ
รักปลาอะไร ของไอ้เปิ้ลรักปลาอะไร มาสี่โมงเย็นเหรอ
โอ้ย พี่ทำไมได้ผักสวยหรูแท้อื
ฮะ
ไอ้เปิ้ลอ่ะ
ม
เออ
หนูหนูดูดฝุ่นถูบ้างและอาบน้ำและ คงใกล้แล้วล่ะ
ทำกับข้าวให้ผัวก่อน
<laughs>
ยัง
ผักดูน้ำลายไหล
อืมน้ำลายไหลจริงเหรอพี่
อืม
ดูพี่เขาใส่สิ เอาซดให้ดูเบิ้ง
เนี่ยฉันชอบละกอ
ซดให้ดูเบิ้ง อืมแซ่บหลายค่ะ
อืม
ดูพี่เขากินผัก
อืม
ดูส้มตำเขานะคะเขาตำมานิดเดียวนะคะ
ให้จำเยอะ
มาแอมเฉยๆมาแอม
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินขนมจีนขออนุญาตกินขนมจีนก่อนนะคะแซ่บๆได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหล
อ่ามา กินด้วยกันเด้อค่ะ
กินด้วยกันเด้อค่ะแซ่บๆนะคะ
แรดหน่อยสิ
มากินด้วยกันเด้อคะ
เออ่ นั่นแหละก็อย่างนั้น
ส้มตำแซ่
อืมไม่ต้อง
บๆหาที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องอย่างนั้น
ต้องให้สองสองพี่น้องนี้นะคะแฝดคนละฝานะคะ ตัวไม่ห่างกันเลยนะคะ
มาค่ะมาน้ำกันค่ะ
ที่จริงมีอีกคนหนึ่งนะคะพี่เปิ้ล แฝดสยามนะคะเรียกแฝดสยามสามคนนะคะฉายาที่เราตั้งให้พี่เขาค่ะ
ไอ้นั่นไม่ทันชาวบ้านเขา
<laughs> พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลรีบมาค่ะโดนนินทาแล้วนะคะพี่เปิ้ลจ๋ามาลูดมัวแต่ทำความสะอาดบ้านนะคะพี่เขาบอกว่างี้นะคะ
ร้อนว่ะเปิดพัดลมก่อน
กินก่อนจ้ากินก่อน พี่เขาร้อนหนูก็หนาวเด้อค่ะ